ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาส กลับเข้ามาในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะผมจะพาไปเก็บบรรยากาศในป่าที่นี่ครับผมเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกครับไม่รู้ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปติดตามและรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทาง ลุยป่านะครับ นี่นะครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินนะเดินมานะ ผมมาเจอ อ่าเรียกว่าผึ้งใช่ไหมฮะ อ่าชันนรงค์หรือเปล่านี่ผึ้ง มันอยู่ในโพรงไม้นะทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ฮะเกาะเต็มกล้องเลยนะทุกคน นี่แต่แต่ผึ้งนี้มันต่อยไม่มันไม่ต่อยนะมัน มันไม่มีเหล็กในนะครับมันต่อยไม่เจ็บ นี่เกาะเต็มกล้องแล้วตอนนี้ วุ่นวายแล้วต้องหนีนะฮะหนีออกจากที่อื่น โอ้โหทุกคนป่าที่นี่นี่ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เถาวัลย์นะเต็มไปหมดเลย นี่ เหมือนจะได้ยินเสียงนกร้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ นี่เพื่อนครับระหว่างที่เดินมานะ มาเจอตอไม้นะโอ้โห ตอไม้เก่านะค่อนข้างใหญ่มากครับทุกคนสังเกตได้เลยลงมา นี่ ใหญ่มากครับ น่าจะหลายสิบปีนะฮะตอไม้เนี่ยแต่เหมือนมัน ล้มหมดนะครับเหลือแต่ตอนะ ดูจากรากนะครับ นี่สังเกตได้เลยทุกคน รากนี่เราสามารถนั่งบนมันได้เลยเห็นไหม รากไม้นะ ไม่รู้ว่าเป็นไม้ชนิดไหนนะแต่เหลือแต่ตอนะค่อนข้างจะใหญ่มากครับ แล้วก็ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างจะดีนะจะมีเสียง นกร้องด้วยนะ นี่ ร่มรื่นมากครับที่นี่นะฮะ เย็นสบาย โอเคนะฮะเดี๋ยวจะเดินขึ้นตามลำห้วยดูนะเผื่อว่าเรา ได้เจออะไรแปลกใหม่นะให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ โอเคนะครับ นี่ครับทุกคน อ่า บริเวณที่นี่จะมีลำห้วยขนาดเล็กนะฮะก็ไหลผ่าน อ่าซอกภูเขานะครับระหว่างภูเขานะครับ นี่นะ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายครับน้ำที่นี่ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นลำห้วยเล็กๆครับ นี่ก็จะเหมือน อ่ะ เหมือนจะเป็นน้ำตกนะแต่ไม่ใช่นะขนาดเล็กนะฮะนี่ ก็ไหลผ่านตลอดนะ นี่นะ ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากครับ โอ้โหระหว่างที่ผมเดินมานะมาเจอ อะไรนะเขาเรียกว่ามิรเกะนะภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่ามิรเกะแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะฮะ นี่ เขาเรียกว่าเป็นเถาของมันนะ ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ นี่นะ สวยมากครับทุกคน ตอนเด็กๆครับเม็ดมันเราจะเอาไว้ เล่นนะฮะที่ เป็นวงประมาณนี้เขาดีดเล่นกันนะฮะสมัยตอนเด็กๆครับเพราะว่าเราไม่มีของเล่นนะครับ ดีดเล่นนะ สนุกมากนะ โห เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เป็นรอยเก้งนะฮะทุกคน น่าจะลงมากินน้ำนะฮะบริเวณนี้ นี่รอยเก้งเดิน มันน่าจะลงมากินน้ำนะ ว้าว น้ำเย็นมากครับทุกคน เย็นสดชื่นเลยครับตอนนี้ น้ำนี่น่าสะอาดอยู่นะครับแต่ก็ไม่กล้ากินเท่าไหร่นะเพราะว่า มันมีเขาเรียกว่านะปรสิตนะครับ เราต้องต้มให้สะอาดนะฮะฆ่าเชื้อ ปรสิตปรสิตนะครับ ครับทุกคนบริเวณนี้นะฮะก็จะมี ต้นของกล้วยป่านะครับกล้วยป่าเยอะมากนะเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ผมมาสังเกตผม อ่ามันมี ต้นอะไรไม่รู้ฮะที่เป็นหนามฮะ นี่ฮะ มันมีหนามนะทุกคน ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะฮะต้นตาลอะไรสักอย่างหรือเปล่านะฮะผมก็ไม่ทราบชื่อนะใครที่รู้จักชื่อคอมเมนต์มาให้ผมก็ได้นะครับ นี่ บริเวณที่นี่ไม่รู้ว่านี่เป็น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะเต็มไปหมดเลยเพราะว่าสภาพอากาศพื้นที่ที่นี่ค่อนข้างจะมีความชื้นอยู่นะสังเกตได้เลยครับมันจะมีอ่าไอ้พวกนี้ฮะต้นคล้ายๆว่านอะไรสักอย่างฮะออกเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นฮะร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายนะมันมีแมลงเยอะมากครับตอมหน้าตอมตาเรานะ นี่ครับทุกคน ผมก็ได้เดินขึ้นมาตามลำห้วยนะแล้วมาเจอน้ำตกนะฮะผมว่าทำ ที่พักนะครับ ก็ผมก็ได้เตรียมไม้ไผ่มาด้วยนะก็ตัดมาจาก บริเวณข้างล่างเมื่อกี้นะ โอ้โหเหนื่อยมากครับทุกคน เดี๋ยว ก็มาดูนะฮะผมเตรียมไม้ไผ่มาแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาวัดดูกันครับ นี่ครับทุกคน ผมก็ได้เตรียมกระสอบมาด้วยนะฮะ เราจะตัดปลายมันนะครับ ผมเหมือนผมเหมือนกับว่าผมเคยทำนะฮะ นี่ตัดตรงนี้นะครับ เอากระเอาซุกกระสอบเข้าไปนะฮะทุกคน นี่แบบนี้เลย เอาไม้ซุกเข้าไปฮะ อ่าอย่างนี้เลย นี่นะทุกคน ตกใจมนุษย์ไอ้แมลงตัวกิ่งไม้ฮะ นี่ตอนแรกผมก็นึกว่าอะไรฮะ ตอนนี้ผมกำลัง ทำที่พักนะฮะที่พักสำหรับนั่งกินกาแฟบริเวณน้ำตกครับ ทำไว้นะครับเพื่อ ถ้ามีเวลาจะมากินกาแฟที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่า ผมชอบมากเลยฮะน้ำตกไหลมีเสียงน้ำตกนะฮะ อืม โอเคไม่รบกวนนะฮะนี่นะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้เปลี่ยนมุมสำหรับ จุดที่ผมจะนั่ง กินกาแฟฮะจะทำไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าวันไหนว่างนะจะมานั่งกินกาแฟที่นี่ฮะแบบดริปกาแฟให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่บรรยากาศดีมากครับวันนี้มาทำไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ระยะทางในการเดินทางก็ไกลเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาส ได้ทำที่พักไว้นะฮะใช้กระสอบนะฮะกระสอบทุกคนกระสอบกับไม้ไผ่นะทุกคนเห็นไหมทำคล้ายๆเปลสนามนะฮะ สำหรับการเดินป่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะอ่าสัมผัสบรรยากาศรับชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ
นี่ครับทุกคน นี่เป็นที่พักของเราสำหรับ การนั่งชม บรรยากาศน้ำตกนะฮะนี่ เราสามารถนอนได้นะทุกคน นี่แบบนี้เลย โอ้ย <laughs> เกือบตกครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากครับทุกคนสดชื่นมากๆครับนี่ ดีจริงๆ มีเสียงน้ำตกครับ ถ้ามีโอกาสหน้านะอาจจะมานอนที่นี่ก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำตกที่ตกลงมานะกระเด็นถึงบริเวณที่ผมทำที่พักเหมือนกันครับ เย็นสดชื่นครับทุกคน
นี่แหละครับเห็นไหมครับทุกคนมีน้ำตกด้วยนะฮะ การเดินป่านะฮะจะไม่เสียเปล่านะเพราะว่าเราได้สัมผัสบรรยากาศหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นป่าลำห้วยอ่า เสียงนกเสียงธรรมชาตินะฮะ ยิ่งกว่านั้นถ้าเราเจอน้ำตกนะถือว่าเราโชคดีมากฮะเพราะว่าป่าจุดนั้นฮะยังมีน้ำเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะฮะทุกคนถ้า อ่าป่าที่ไหนยังมีน้ำแล้วก็มีต้นไม้มีหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะร่มรื่นและสดชื่นนะฮะนี่ฮะทุกคน เพราะวันนี้นะฮะก็เป็นการมา ผมไม่คิดแล้วว่าจะจะทำที่พักไปด้วยนะเพราะว่าจะทำเผื่อถ้าเรามีโอกาสมานอนนะฮะเราสามารถมานั่งกินกาแฟมานั่งชมบรรยากาศน้ำตกกันนะฮะ ก็สุดยอดนะครับในวันนี้ไม่ได้เอากาแฟมาด้วยนะฮะลืมนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้า จะมานอนที่นี่แน่นอนนะทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศน้ำตกที่นี่ไปด้วยกันนะฮะ นี่แหละครับ ทุกคนครับผมมาสังเกตนะฮะบริเวณน้ำตกนะฮะทุกคน มันจะมีลูกเดยด้วยนะทุกลูกเดยนะสำหรับอ่าทำเครื่องประดับ อ่า ของชนเผ่านะฮะเป็นเสื้อผ้า ประดับบนเสื้อผ้านะครับทุกคน ส่วนมากของจะใช้กันนะครับลูกเดยนะฮะทุกคน นี่ฮะลูกเดยไม่รู้มันมาหล่นมาจากไหนนะอยู่มันก็ออกตามป่าตามเขานะฮะ นี่ โอเคนะฮะเดี๋ยว เราก็จะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะผมมา ผมไม่คิดว่าจะมีน้ำตกด้วยนะ ผมก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแต่มาเจอน้ำตกนะ ผมก็ได้สร้างอ่า ที่นั่งเล่นนะครับสำหรับ ชมน้ำตกด้วยนะครับ ทุกคน ก็ทำมาจากกระสอบแล้วก็ อ่า ไม้ไผ่นะครับทำแบบง่ายๆครับทุกคน อาจจะไม่มั่นคงนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับระยะหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คืนนี้อาจจะไม่ได้นอนนะฮะแต่วันหน้านะอาจจะมานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นี่นะฮะแล้วก็เอามา เอากาแฟมาด้วยวันนี้ไม่ได้เอากาแฟมาใครที่สนใจกาแฟของผมนะก็สามารถอ่าติดต่อมาได้นะครับทักแชทในเพจมาได้เลยครับ ผมขายในหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็เพจนะครับ TikTok นี่ผมทำไม่ค่อยเป็นนะฮะโอเคนะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับ